สวัสดีครับ ลุงสรชวนขำมาพบกับท่านอีกแล้วครับ ในครั้งนี้ วันนี้ก็มีเรื่องขำๆมาฝากท่านอีกแล้วครับอย่างเช่นเคยครับ และสำหรับเรื่องเล่าขำๆในวันนี้ ก็คงจะตั้งชื่อเรื่องว่า ไม่เข้าใจกันนะครับ เรื่องราวก็มีอยู่ว่า วันหนึ่ง ในย่านแถวพระโขนง มีรถเมล์สายหนึ่งคือสายสี่สิบห้า คนโดยสารก็นั่งไปจากพระโขนงจะไปปากน้ำ ก็มีคนโดยสารมากมายหลายคนนะครับ ครั้นพอถึงตรง ข้ามสะพานพระโขนงไปก็ถึงซอยอ่อนนุช ก็มีแม่สาวคนหนึ่ง ก็บอกตะโกนบอกคนขับ ท่านคนขับจ้า อ่อนนุชจอดด้วยจ้า แล้วรถเมล์ก็จอด ครับ เมื่อสาวนั้นเดินลงเรียบร้อยรถเมล์ก็ออกวิ่งไปตามปกติแล้วพออีกสักระยะหนึ่งปุ๊บ ก็มีกระทาชายนายหนึ่ง ก็บอกว่าคนขับครับ เมียนครับจอดด้วย คนขับก็ไม่จอดครับปรากฏว่ารถก็วิ่งไปเรื่อยๆแล้วชายหนุ่มคนนั้นก็บอกว่าเมียนครับเมียนครับ รถก็ไม่จอดบอก แล้วกระทาชายนายหนุ่มก็บอกว่า เออ เหลือเกินคนขับรถเมล์เอาใจแต่สาวๆ ที่คนชื่ออ่อนนุชแล้วก็จอด แม้แต่เราชื่อเมียนกลับไม่จอดให้ แล้วก็กระเป๋าก็บอกว่าไม่ใช่ครับเขาบอกว่าอ่อนนุชนะคือซอยอ่อนนุช ไม่ใช่ผู้หญิงชื่ออ่อนนุชนะครับเข้าใจไว้ด้วย